นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นภาษีที่ออกมาแล้วทุกคนจะ ไม่มีใครค้านกรมสรรพสามิตเดินเต็มที่นะครับ แล้วก็จะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ออกแน่ การเดินทางสู่เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ ด้วยความยั่งยืนอย่างแท้จริง ผมเชื่อว่าทั้งโลกก็ยังเห็นโจทย์นี้ตรงกันอยู่ครับ
น้ำท่วม พายุ โลกร้อน และ PM สองจุดห้า ไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่คือต้นทุนทางเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่ ความยั่งยืนในโลกการเงินกำลังกลายเป็นบททดสอบใหม่ของภาครัฐในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการก่อตั้งกระทรวงการคลังในปีนี้ City Defined ขอพาทุกท่านมาร่วมติดตามนโยบายของกระทรวงการคลังที่ปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนเพื่อความยั่งยืนไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ สนับสนุนการลงทุนสีเขียว และสร้างแรงจูงใจให้ทั้งภาคธุรกิจและประชาชนร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ผมว่าเรื่อง อี เอส จี วันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้นะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตที่มันไปได้อย่างยั่งยืน เราจะละเลยพวก E และ S และ G ไม่ได้เลย สิ่งที่เห็นได้เร็วที่สุด ถ้าจำกันได้ว่า วันที่ แอล ที เอฟ จะออกไปจากตลาดทุน นะครับ กระทรวงการคลังก็มีบทบาทที่บอกว่าถ้าเราอยากจะมี กองทุนหน้าตาคล้ายๆ แอล ที เอฟ เพื่อเป็นการออมระยะยาว นะครับ เราก็บอกว่าทำได้ แต่วันนี้ต้องมีโฟกัสที่ อี เอส จี ด้วย แอล ที เอฟ ก็ได้แปลงร่างมาเป็นไทย อี เอส จี อันนั้น step แรกว่าเราไม่ได้ ละเลยเรื่อง อี เอส จี เลยนะครับ ให้ความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ วันที่ตลาดทุน มีวิกฤตนะครับ ก็มีไทย อี เอส จี X ออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังยึดโยงอยู่กับ อี เอส จี อยู่นะครับ ไม่ได้ละเลย อันนั้นฝั่งตลาดทุน ฝั่งเครื่องมือทางภาษีที่เรามีนะครับ วันนี้สิ่งที่ออกมาใน เวลาอันใกล้ก็คือ Carbon Tax นะครับ ก็เป็นบทบาทของกรมสรรพสามิต ซึ่งจะต้อง คือทั้งโลกเนี่ย วันนี้เราจะไปสู่ตลาดการค้าขายคาร์บอนได้ในที่สุดนะครับ จะเป็น carbon neutral net zero หรือ zero emission ผมว่าต้อง ขาด tax carbon tax ขึ้นไปได้เลย นะครับ tax ต้องมีบทบาทมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ราคา เราจะไม่รู้ต้นทุนหรอกของการปล่อยกับการไม่ปล่อย แล้วมัน save อะไรได้ มันมี cost อย่างไร เพราะฉะนั้นอันนี้บทบาทนี้กรมสรรพสามิตเดินเต็มที่นะครับ แล้วก็จะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ออกแน่นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นภาษีที่ออกมาแล้วทุกคนจะ ไม่มีใครค้าน เพราะว่าปกติเวลาพูดเรื่องภาษี ออกภาษีอะไรใหม่ๆนี่ โอ้โห นะรถทัวร์จะมาจอดที่กระทรวงเป็นประจำนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า carbon tax เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย นะครับ อันนี้ก็ ก็ส่วนหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือพรบโลกร้อนนะครับ ขอเรียกสั้นชื่อสั้นๆเนี่ยนะครับ ที่เราตั้งกรมใหม่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เป็นกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กรมโลกร้อนเนี่ยนะครับ มีกองทุนอีกกองทุนหนึ่งกระทรวงคลังก็จะสนับสนุนในการตั้งกองทุนอันนี้นะครับ เพื่อให้ให้เขามีรายได้มีเงินที่จะไปดูแลจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ วันนี้กระทรวงคลังดูเครื่องมืออยู่สองอันนะครับ carbon tax เนี่ยเป็นเหมือนการลงโทษคนที่ทำไม่ดี นะครับแต่ว่าเราก็มีเครื่องมือของฝั่งกรมสรรพากร ก็คือถ้าใครทำดีอยากจะลงทุน ลงทุนเครื่องจักรลงทุนติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเพื่อให้การปล่อยมลพิษมันลดลงอย่างนี้ผมเชื่อว่ากรมสรรพากรก็ดูอยู่นะครับว่าการลงทุนลักษณะนี้สามารถนำมาหักค่าใช้จ่ายได้ในอัตราพิเศษไหม อันนี้เราก็จะมีทั้งรางวัลและก็บทลงโทษนะครับในกระทรวงคลัง รถ อี วี วันนี้ผมว่าตั้งแต่ อี วี สามจุดศูนย์ มาเป็น สามจุดห้า เนี่ยผมเชื่อว่ากรมสรรพสามิตก็เป็นหนึ่งในกรมที่มีบทบาทมากนะครับที่จะเปลี่ยนเรื่องรถยนต์ซึ่งแน่นอนมันจะกลับมา สู่อากาศที่สะอาดมากขึ้น นะครับผมว่ามาตรการต่างๆออกไปหมดแล้วนะครับไม่มีแล้ววันนี้โปรโมชั่นของรถไฟฟ้านะครับผมว่าถูกที่สุดแล้วละวันนี้นะครับเป็นนาทีทองถ้าถ้าอยากจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วรัฐบาลสูญเสียรายได้ปีหนึ่ง ห้าหมื่น ล้านนะครับ ในการสนับสนุนรถ อี วี แต่เราต้องการให้ อี วี เนี่ยเกิดแต่ว่าไม่ใช่เกิดแค่คนไทยใช้รถ อี วี แล้วจบนะครับ มันจะต้องเกิดทั้งในแง่ของภาคการผลิตที่เปลี่ยนจากการผลิตเครื่องยนต์หรือว่าไฮบริดมาเป็นการผลิต อี วี จริงๆแล้วก็ประโยชน์กับประเทศไทยต้องใช้ local content ในประเทศไทยให้ได้ กระทรวงพลังงานก็คุยกับกระทรวงคลังอยู่นะครับว่าวันนี้เขาไปยกว่าเมื่อก่อนนี้เราได้ประมาณสิบกิโลวัตต์มั้งต่อบ้านนะครับวันนี้เขาจะไม่มี limit ตรงนี้แล้ว หลังคาบ้านใครใหญ่ก็ใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่ให้ได้เลยอันนั้นกระทรวงพลังงาน เขามีนโยบายเรื่องนี้อยู่ ก็มาคุยกับคลังครับว่าเราสามารถให้สิทธิประโยชน์แรงจูงใจอะไรได้ไหมให้คนมาใช้พลังงานแบบนี้นะครับ แต่ว่าทั้งโลกคงต้องดูนะครับทั้งโลกก็ตกใจนะครับก็ก็ตกใจแต่เชื่อว่าการเดินทางสู่เศรษฐกิจสีเขียวนะครับด้วยความยั่งยืนอย่างแท้จริงผมเชื่อว่าทั้งโลกก็ยังเห็นโจทย์นี้ตรงกันอยู่ครับ